ที่ประชุมคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้มีมติแจ้งข้อกล่าวหานายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีและนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีกรณีสั่งสลายการชุมนุมของกลุ่มนปช.ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นการกระทำโดยมิชอบโดยให้มารับทราบข้อกล่าวหาและเข้าสู่กระบวนการของปปช.เพื่อนำไปสู่การชี้มูลความผิดต่อไป ส่วนกรณีการจัดซื้อไมโครโฟนราคาแพงของสำนักนายกรัฐมนตรีนั้น ปปช.ได้มีมติตั้งอนุกรรมการไต่สวนนายมณฑลสุดประเสริฐอธิบดีกรมโยธาธิการแต่ไม่รวมถึงหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลในตำแหน่งปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี สำหรับกรณีการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาสวที่มีการร้องให้ถอดถอนอดีตสสกรณีมีพฤติการส่อใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อกฎหมายนั้นจะนำเข้าสู่ที่ประชุมในวันอังคารหน้าโดยมีผู้เกี่ยวข้องจำนวน สองร้อยห้าสิบ คนที่มีมูลความผิดส่อว่าจงใจใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อกฎหมาย ทางด้านของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาในวันนี้นะคะได้มีมติเลือกองค์คณะ เก้า คนในการพิจารณาคดีอาญานางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีละเลยการปฏิบัติหน้าที่จนนำไปสู่การทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวโดยองค์คณะทั้ง เก้า คนประกอบด้วย หนึ่ง นายสไลเกตวัฒนพันธ์ประธานแผนกคดีภาษีอากรในศาลฎีกา สอง นายวิรุณแสงเทียนประธานแผนกคดีพาณิชย์และเศรษฐกิจในศาลฎีกาสาม นายธนฤกษ์นิติเสรณีประธานแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในศาลฎีกา สี่ นายธนสิทธิ์นินกำแหงประธานแผนกคดีเลือกตั้งในศาลฎีกา ห้า นายสิริชัยวัฒนโยธินรองประธานศาลฎีกา หก นายชีพจุลมนรองประธานศาลฎีกา เจ็ด นายวีรพลตั้งสุวรรณรองประธานศาลฎีกา แปด นางอุบลรัตน์ลุยวิกภัยประธานแผนกคดีสิ่งแวดล้อมในศาลฎีกาและ เก้า นายธานิตเกศวพิทักษ์ผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกา